Invader News
โย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Invader News กันอีกแล้วนะครับ ในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ถึง สี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ ได้มีการจัดแข่งขัน Triton Poker ครับผม รายการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ที่หรูหราหมาเห่าที่สุดที่เมืองมอนติคาโล ประเทศโมนาโก และแน่นอนครับว่าเหล่าโปรคนดังระดับโลกขนกันมาเพียบแน่นอน ไม่ว่าจะเป็น Phil Ivey Jason Koon Fedor Holz Justin Bonomo Isaac Haxton หรือว่าแพทริกแอนโทเนียนและอีกมากมายนับไม่ถ้วนเลยครับ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างเบื้องต้นนะ โดยในฝั่งของเอเชียของเราครับ แน่นอนว่า สอง ตัวตึงระดับโลกอย่างแดนนี่ถังไม่พลาดงานนี้อย่างแน่นอน และพระเอกของคนไทยอย่างเราครับ มาร่วมด้วยเช่นกัน นั่นก็คือพี่ปุณณัตถ์ ปุณศรีนั่นเองนะครับ โดยในซีรีส์มอนติคาโลนี้นะครับพี่ปุณณัตถ์ได้ลงแข่งขันไปทั้งสิ้นด้วยกันกว่า แปด รายการ และได้ ไอ ที เอ็ม ไปถึง ห้า รายการนะครับ โดยใน ห้า รายการนี้พี่ปุณณัตถ์เข้า Final Table ถึง สอง รายการ เรียกได้ว่าต่อให้โป๊กเกอร์เนี่ยเป็นกีฬาที่ใช้ดวงอยู่ว่านิดนึง แต่ฝีมือของพี่ปุณณัตถ์เนี่ยก็ยืนพื้นเข้าไปรอบลึกๆได้เป็นประจำเลยล่ะครับ ฟอร์มสม่ำเสมอมากๆนะ โดยในทริปนี้นะครับพี่ปุณณัตถ์กวาดรางวัลไปกว่า สี่สิบแปด ล้านบาทครับทุกคน โดยรายการที่เป็นไฮไลท์ที่สุดนะครับคือรายการ หนึ่งแสน ดอล เอ็น แอล เอส เอ็ก Hand ครับที่มีค่าสมัครสูงถึงกว่า สามล้านหกแสนบาท โดยพี่ปุณณัตถ์นะครับสามารถเข้าไปถึงรอบ Final Table และจบอันดับที่ สี่ ได้รางวัลมากกว่า สามสิบแปด ล้านบาท บอกเลยว่าเห็นทรงเข้า Final Table รัวๆแบบนี้เนี่ยแชมป์ใหญ่อันถัดไปของพี่ปุณณัตถ์อยู่ไม่ไกลอย่างแน่นอนครับ พวกเราคนไทยเนี่ยมาเอาใจช่วยพี่ปุณณัตถ์นะครับให้สร้างชื่อเสียงโบกสะบัดธงไทย ให้รู้จักกันในทั่วโลกของโป๊กเกอร์กันเลยนะครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Invader News ในสัปดาห์นี้ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ทีมงาน และเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ